กินอันข้าวเจียวนั่นแหม
ครับ แล้วความอันแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ เกิดจากอันใดครับหลวงปู่ครับ
อันแล้วแต่เทพต่างๆ เพิ่นรักษาเรา
แสดงว่าของหลวงปู่นี่มีเทวดารักษาอยู่
เออ บ่แม่นข่อย
<laughs> บ่แม่นหลวงปู่ไปรักษาพวกผมเด้อเนาะครับ
เออ มีแต่เทพ
มีแต่เทพพยดารักษา หลวงปู่อธิษฐานจังได๋เพิ่นจังนำรักษาลูกหลานครับ
อันเป็นหน้าที่ของหมู่เจ้าเด้อ ดินฟ้าอากาศ เออ เออ เขาหาว่างั้น
สาธุ ก็ดี ดีเบิดทุกอันเนาะครับหลวงปู่ครับ
เออ แล้วแต่อธิษฐานเอา
เกิดขึ้นจากผู้ศรัทธา อันผู้บ่ศรัทธาเขาถือ สิเกิดความสำเร็จต่างๆ บ่ล่ะครับ
มันบ่ครับ ก็คือเงินเหรียญบาทธรรมดานะ
ก็คือเงินเหรียญบาทธรรมดา หากเฮาบ่ได้ศรัทธา
นี่การศรัทธากัน เกิดดีไปรวยไป
สาธุครับ ดีทุกอันเนาะครับ
เออ